สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ZBrush สองพันยี่สิบสี่ กันในวันนี้ครับ ก่อนหน้านั้นผมก็อยากจะย้อนกลับไปนิดนึง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตในคอร์ส ZBrush Basic ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้สร้างบ้านหลังนี้ และผมก็ได้ไปสอนที่มหาลัย แล้วก็ได้ทำโปรเจกต์ต่างๆ ร่วมกับมหาลัยนะครับ ที่ผมทำทั้งหมดนั้นก็เพื่อความคิดสร้างสรรค์หนึ่งอย่าง แล้วก็ต้องรู้กระบวนการในอุตสาหกรรมทั้งหมด ซึ่งผมสนุกมากที่ได้เรียนรู้นะครับ ในหลาย ๆ วงการ และสุดท้ายเนี่ยเราก็เอามารวมกัน คอร์สนั้นก็เรียกว่าเป็นผลงานของผมอย่างหนึ่งเหมือนกัน ในแต่ละคอร์สที่ผมสร้างขึ้นมา มีความตั้งใจอยู่ในนั้น ถ้านักเรียนหลายคนที่ได้มาเรียนเนี่ยแล้วสัมผัสได้ผมก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ผมเห็นนักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยที่ได้มาเรียนแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงาน ใช้ในการต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานตัวเอง อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมดีใจและภูมิใจมาก ๆ และสำหรับภาพรวมโปรแกรม ZBrush ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ มีการพัฒนาอัปเดตมาเยอะมาก ๆ รองรับการผลิตงานเป็นส่วนใหญ่ รองรับการสร้างต้นแบบจริง ๆ เราไปดูในเว็บไซต์ Maxon กันนะครับ maxon dot net นั้นก็จะเป็นเจ้าของโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็น Cinema โฟร์ ดี นะครับ มีมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มแล้ว ก็จะเป็นการทำงาน graphic design การทำงานที่เป็น motion ต่างๆทำได้ดีเลย แต่ปัจจุบันนั้นทำหลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ซื้อ ZBrush ไปแล้วด้วย แต่ก่อนจะเป็น Fixologic ZBrush ตอนนี้ก็จะเป็น Maxon ZBrush แล้วนะครับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่เราจะไม่ค่อยเห็นในปีนี้ดูนิ่ง ๆ เนื่องจากว่า Maxon นั้นนะครับ ไปพัฒนาตัวหนึ่งอยู่ ชื่อว่า zbrushforipad ตอนนี้มีตัวเบต้าออกมาให้คนที่ใช้งานบางคนเริ่มทดลองกันแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้จะออกขายแล้ว เดี๋ยวเรารอซื้อกันได้เลย ก็จะเหมาะในการทำงานบน iPad นะครับ iPad รุ่นเก่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ อาจจะช้าบางฟังก์ชัน อาจจะหน่วงหน่อยเพราะว่า ZBrush เป็นโปรแกรมที่หนัก แล้วก็จัดการกับ face เยอะ แต่แน่นอนนะครับ เขาจะคำนวณมีการทำงานเบื้องหลังในโปรแกรมที่ดีแล้วก็เสถียรมากๆ ในการซื้อนั้นผมเดาไว้ก่อนว่าเป็น Subscription แน่นอนนะครับ เพราะว่าโปรแกรม Subscription นั้นจะทำให้ผู้พัฒนาโปรแกรมสามารถจะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีการขาดช่วง การขายขาดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรทำในยุคนี้นะครับ แต่ก็ไม่เหมือนคอร์ส Right CG นะครับ ขายขาดแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดต ZBrush สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสำหรับแอป Nomad Nomad เองเนี่ยขายขาดมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นงานของน้องที่เรียนในคลาส อาร์ตทอย ที่ศิลปากรนะครับ จะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามา ชื่อว่า Quad Remesher ในแอป Nomad เก็บตังค์เพิ่มครับ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาท ก็แน่นอนว่าขายขาดมันไม่ดีกับการพัฒนาสำหรับโปรแกรม ZBrush นะครับ เมื่อไปอยู่ในมือ Maxon เนี่ย เราก็วางใจได้เลยว่าโปรแกรมนี้จะถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ตลอดไป Subscription เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ZBrush for iPad กำลังจะมาแล้วเตรียมตัวกันให้ดีเตรียมใช้ได้เลยครับ ปัจจุบันการทำงานอัปเดตไปถึงไหนแล้ว ผมมี สอง เว็บไซต์ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ArtStation เว็บไซต์นี้เป็น community ของศิลปิน มีการขายงาน มีการขายไฟล์ digital asset ต่างๆ แล้วก็รวม portfolio หางานสมัครงานต่างประเทศ รวมอยู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ข่าวสารต่างๆก็มี ArtStation เป็นเว็บไซต์ที่เรียกว่ามีการเคลื่อนไหวเยอะที่สุดแล้วแหละ แล้วก็ในนี้มีศิลปินมากมาย และเกือบจะทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีช่วงหนึ่งที่มาต่อต้าน เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่ง หลายๆคนก็ไปใช้เพื่อให้เหมาะกับงานตัวเอง แต่ว่าศิลปินหลายๆคนก็มองว่ามันไม่แฟร์เพราะมันไปขโมยงานมา ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างต้องพัฒนาต่อไป แต่ใน community นี้เนี่ย เวลาเราเข้าไปดูงานก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงานที่ศิลปินมีตัวตนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ผมก็ชอบเข้ามาในเว็บไซต์นี้เหมือนกัน นอกจากเรามี ArtStation ในการหาแรงบันดาลใจแล้วนะครับ เอ ไอ ก็ไม่นับแล้วแต่คนจะไปใช้นะครับ OpenAI Midjourney หรือว่าอื่นๆ มีมากมายเลย เราลองไปเล่นดู ก็จะได้เรียนรู้อะไรในนั้น แล้วก็ได้รู้กระบวนการด้วยว่ามันพัฒนาไปในแนวทางไหนครับ แต่ Pinterest นั้นผมก็ยังใช้อยู่ เพราะว่ามันง่ายในการที่เราจะ pin อย่าง เอ ไอ ใช่ไหมครับ เราจะต้อง เราจะต้องมีไอเดียก่อน แล้วก็หา prompt ไป พิมพ์เพื่อได้ภาพออกมา อันไหนเหมาะ อันไหน work ค่อยๆพัฒนาไป แล้วก็สุดท้ายเราอาจจะได้เป็นไอเดียล่าสุดที่เอาไปทำงานต่อได้ ผมชอบ Pinterest ตรงที่มันสามารถจะสมัครแล้วก็ pin เป็นบอร์ดของเราไว้ได้นะครับ เป็น private ได้ เราก็ไว้รวบรวมอย่างเช่นนี้ผม search ว่า Dinosaur Realistic ก็มีหลายแบบขึ้นมาเลย บางทีแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากสมองเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะไปเห็นภาพนี้มา แล้วไปคิดเนื้อเรื่องต่อได้ เห็นภาพนี้มาเราชอบ shape นี้ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์หรอก แต่เราชอบ shape นี้เอาไปผสมกัน อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์เนี่ยสามารถทำได้นะครับ คือเรารวมข้อมูลในหัวในสมองเรา แล้วก็ประมวลผลออกมา คล้ายๆ เอ ไอ แหละ อาจจะทำงานช้ากว่าหน่อย แต่ก็พัฒนาได้ครับ ในสายปั้น ทรี ดี ZBrush ผมก็จะแยกไว้เป็น ห้า หมวดหลักๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน หมวดแรกนั้นก็จะเป็นงาน Sculpture เลย อาจจะเป็น traditional ค่อยๆ transform มาเป็นดิจิตอลแล้ว พี่ๆ หลายๆ คนที่มาจากการปั้นมือจริง ก็เริ่มมาใช้ ZBrush นะครับ แล้วก็ช่วยทำงานได้ดี เราเก็บ detail เล็กๆ ที่เราทำไม่ได้ เราสามารถทำงานซ้ำได้ง่ายขึ้น เราสามารถทำ shape ที่มันเหนือจินตนาการได้ จากเครื่องมือใน ZBrush ที่เป็นตัวช่วยครับ ในงาน Sculpture นั้นผมชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนกัน งานที่น้อยแต่ว่า shape สวยๆ เนี่ย เป็นแนวทางที่ผมชอบมากๆเลย แต่ขณะเดียวกันงานสไตล์บ้านเราพุทธศิลป์เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ คนที่ทำจะต้องมีสมาธิ มีการจดจ่อ มีการไปศึกษาเบื้องหลัง เบื้องลึกของสถาปัตยกรรมไทยโบราณ หรือว่าไปถึงเขมรไปถึง ยุคบุกเบิกอะไรพวกนั้นเลย แล้วก็มารวมในผลงานของเรา ก็มีความสวยงามเช่นเดียวกัน งานสไตล์นี้ถ้าเราปั้นใน ZBrush นะครับ ก็จะได้ต้นแบบออกมา แล้วก็ส่งออกมาเป็น เอส ที แอล แล้วอาจจะไปกัดโฟม หรือว่าไปปริ้น ทรีดี แล้วก็ไปคุยกับโรงหล่ออีกทีหนึ่ง เราก็มีไฟล์ ทรีดี ด้วย มีไฟล์ต้นแบบที่ผลิตออกมาด้วย แล้วก็จะไปสู่กระบวนการผลิตแล้วนะครับ แล้วแต่เลยว่าเราจะผลิตเป็นอะไร เป็นเรซิน เป็นงานบรอนซ์ เป็นงานพลาสติก เป็นงานอื่นๆ ก็จะมีขั้นตอนต่างกัน มันมีความสนุกมากเลย แต่ใน ZBrush นั้นเราจะได้ต้นแบบ แล้วก็ไปปริ้น ทรีดี ออกมา ที่เหลือก็จะเป็นการผลิตแล้วนะครับ หลายๆคนก็ไปทำเป็นผลงานของตัวเอง ขายเป็นผลงานของตัวเองไปจัดแสดงในแกลเลอรี่ต่างๆ สำหรับงาน Product Design นั้น ZBrush ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้ในส่วนของการปั้น Hard Surface เพิ่มเติมด้วย ZBrush นั้นถนัดในการปั้นแบบ Freeform แต่มันก็ถนัดในการปั้นโมเดลที่เป็น Hard Surface ด้วยนะครับ เครื่องมือหลายๆตัวนั้นรองรับการปั้นงานที่มีความเป็นเหลี่ยม มีความเป็น shape ที่มีความ Perfect ใช้เส้นมาช่วยในการขึ้นโมเดล อันนี้ ZBrush ทำได้ดีเหมือนกัน ในโปรแกรม ZBrush นั้นมันสามารถจะแก้ไขงานสเก็ตงานได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายกว่านะครับ เมื่อได้ Product Design Final แล้วเนี่ย เราอาจจะไปทำงานในโปรแกรมอื่นต่อ Maya Rhino Fusion สามร้อยหกสิบ SolidWorks มันก็จะง่ายกับการทำงานมากกว่า เพราะว่าเรามีต้นแบบ ทรีดี แล้วส่งต่อไปที่โปรแกรม ทรีดี พวกนั้นที่ใช้ในการสร้างต้นแบบเพื่อวัดเป็นมิลลิเมตร เป็นเซนติเมตร ผลิตจริงเข้าส่งเข้าไปในอุตสาหกรรมผลิตออกมาเป็นพันอันเป็นแสนอันก็ได้นะครับ ถ้าเรามีไฟล์ ทรีดี ที่เป็นต้นแบบ งาน Art Toy เป็นสิ่งที่กำลังมาเลยใน สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ แล้วก็อนาคตอีกสัก สามสี่ ปีก็น่าจะยังอยู่นะครับ งาน Art Toy เนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาเพราะว่าเราใส่ความเป็นดีไซน์ Simple Character Design ใส่ตัวตนของเราเข้าไป เป็นงานที่ลิงก์กับงาน ทู ดี ที่ศิลปินสร้างขึ้นมา ก็นิยมทำเหมือนกันนะครับ shape สวยงามคล้ายๆงาน sculpture ประติมากรรมเลย แต่ก็มีความโดดเด่นทางด้านสีสัน มีลูกเล่นเพิ่มได้ด้วย งาน Art Toy ก็เป็นอีกสายงานหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้ผลิตงานออกมา แล้วก็ไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงครับ และในหัวข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นงาน Animation ส่วนมากก็จะเป็นการ์ตูน การ์ตูนซีรีส์ การ์ตูนหนังฉายโรง หรือว่าการ์ตูนในโฆษณาต่างๆ ก็จะคล้ายๆงาน Art Toy เหมือนกัน แต่ในขั้นตอนการทำงานนั้นเนี่ยอาจจะซับซ้อนกว่านะครับ มีโมเดลปั้น T-pose ปั้น Y-pose ออกมา แล้วก็ไป rigging rigging ใส่กระดูก ทำ ยู วี ทำ texture แล้วก็ไป animate อีก มีขั้นตอนเยอะเลย การที่เราทำ character สักตัวหนึ่งเป็น Art Toy อันนี้ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าจะทำ Art Toy ตัวนี้ให้เป็นงาน Animation เนี่ย การเรียนรู้เนี่ยจะต้องมาอีกหลายส่วนเลย แต่สุดท้ายออกมาแล้วเนี่ย character เราจะมีชีวิตมากๆนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นกาฟิลแล้วก็ Inside Out ภาคสองกังฟูแพนด้าแล้วก็มินเนี่ยนที่เพิ่งมา ก็จะเป็นการ์ตูน Animation เด็กๆชอบนะครับ ตัวผมเองก็ยังชอบเลย ยิ่งมินเนี่ยนเนี่ยดีไซน์ดี แล้วก็มันดูฮาดูกวนดี พอมันขยับได้เป็น Animation เนี่ย ก็จะน่ารักมากๆเลย แต่จุดเริ่มต้นมันก็คือการปั้น 3D ขึ้นมา ในโปรแกรม ZBrush นั่นแหละครับ หนังและโฆษณานั้นอาจจะเน้นงานที่เหมือนจริงมากขึ้นไปหน่อย เราอาจจะแทบไม่รู้เลยว่าชิ้นนั้นคือ 3D โมเดล character ตัวนี้มันเป็น 3D นี่แน่ เราอาจจะต้องไปดูเบื้องหลังของเขานะครับ การทำงานจะมีความซับซ้อน มีความจริงจังมากกว่าการ์ตูน Animation ในอีกรูปแบบหนึ่ง ความยากเนี่ยอาจจะยากพอๆกัน แต่ในแนวทางการทำงานเนี่ยอาจจะไปทาง realistic ไปทางเหมือนจริงมากขึ้น คนที่ทำสายนี้ก็จะต้องศึกษาธรรมชาติเยอะๆ ดูแบบช่างสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าผมจะทำปลาสักตัวหนึ่งว่ายน้ำมา ก็ต้องดูแล้วเราปั้นปลาแบบไหนดี จะต้องมีเกล็ดกี่ชิ้น มีครีบกี่อัน ต้องให้เหมือนจริงมากที่สุดเลย ถ้าเป็นงานอาร์ตทอยเป็นงานการ์ตูนเราอาจจะยังลดทอนได้นะครับ แต่ในงานโฆษณางานหนังที่เหมือนจริงเนี่ยต้องอ้างอิงจากของจริง อันนี้ก็สนุกเหมือนกันเป็นสายงานที่ผมก็ชอบเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนั้นก็เป็นภาพรวมของงานปั้นสาย 3D ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ZBrush สองพันยี่สิบสี่ อัปเดตไปแล้วเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้ว zbrushforipad กำลังจะมา Nomad มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ มีตัวใหม่ที่ออกมาขายตัว Quad Limit เพิ่มเติม แล้วก็ Forger ก็สามารถจะทำงานได้ใกล้เคียงกับ Nomad แต่ได้รับความนิยมน้อยกว่า เดี๋ยวรอ zbrushforipad มา จะมี สอง ตัวที่แข่งกันอยู่ใน iPad นะครับ zbrush for iPad แล้วก็ Nomad ส่วนในคอมพิวเตอร์นั้น ZBrush ก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับ จะมี Blender ที่กำลังขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะมีคอร์ส Blender สำหรับงานปั้นด้วยนะครับใน Right CG แล้วก็สำหรับ ZBrush Basic เนี่ยจะมี ZBrush Basic สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมา เราจะได้ทำงานที่หลากหลายมากขึ้น มีงานย่อยอยู่ สาม ผลงานใน หนึ่ง คอร์สนี้นะครับ เป็นคนละแนวทางกันเลย ผมเชื่อว่าจะช่วยให้หลายๆคนเนี่ยเอาไปต่อยอดและทำงานที่ตัวเองชอบได้ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็มีหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมปั้นงานทำงานโมเดลสไตล์ไหน ก็จะมีใน ArtStation ผมก็จะมี portfolio อยู่ สาม ชิ้นงานนะครับ คัดเลือกมาแล้ว งานที่ผมทำก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าอยากจะลงไว้เป็นงานเป็นงานส่วนตัวทั้งนั้นเลย มีงานคอร์สรถอยู่ด้วยอันนึง โมเดลที่ผมชอบปั้นเนี่ยก็จะเป็นแนว sculpture แนวปั้นคนเหมือน แล้วก็จะมีปั้น hard surface ด้วย แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะเป็นพวกงาน art toy แล้วก็มีปั้น character ด้วยนะครับ ผมจะพยายามสร้างสรรค์งานออกมา ถ้ามีเวลานะครับ ก็ติดตามกันได้ที่นี่ ถ้า search ใน ArtStation ก็คือ P A T T H I